ผู้ประสบภัย
นั่นแหละ
ผู้ประสบภัย
มาแล้วไม่ได้อยู่
ยังไงนะอาจารย์
เอฟมาที่วัดเดี๋ยวจะเช็คดูทำมันมีน้ำมีอาหารเดี๋ยวค่อยบอกคุณ
อืม
เนี่ยยังบอกเราอยู่เลยว่า
พรุ่งนี้ข้าวกล่องเราทำห้าห้าร้อยถึงพันกล่องอยู่
นี่หน่อย
ครับ
ก็
เราทำเยอะ
บอกพี่สาวว่าถ้ามีใคร แรงๆหน่อยก็มาอยู่
มาช่วยมาช่วยทำกับข้าวเรา
มาอยู่นี่กลางวัน
ตอนนี้สำลีกับภรรยาช่วยทำก็ไม่ไหวอยู่นะตอนนี้
ในภาวะวิกฤตแบบนี้ ในภาวะที่เราลำบากแบบนี้ ผมอยากให้ทุกคนรักกัน
ผู้ใหญ่ใจดี SURINTV มาแล้วปรบมือ เดี๋ยวมาถึงใครยังไม่ได้เมื่อกี้มารับเลย
แจกเดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจก
คนที่เมื่อกี้ได้แล้วไม่ต้องมาเอา ของสภาพอยู่นี่ค่ะอยู่ตรงนี้
แป๊บแป๊บเป็นกองกลาง
ของสภาพเอาตรงกลางนะคะ
เอายายเอา สุดท้ายหมดแล้ว
โอ้โหอายุหนึ่งเดือนเอง
แบ่งปันกันเด้อเดี๋ยวซื้อยาสีฟันซื้ออะไรมาให้ ขอบคุณครับ กระจายช่วยกันทุกที่ครับพี่ช่วยกัน ช่วยกันครับซื้อเลยหกสามงวดนี้ แจกกันคนละอันเลยนะ แจกกันคนละอันเดี๋ยวยาสีฟันเป็นกองกลาง ยาสีฟันซื้อมาให้อยู่
ไปแล้ว
ทำเองเหรอครับ ที่นะ เมื่อคืนผมได้นอนตีสาม วิ่งไปตะเข็บหมดเลยตามจุดให้น้ำ จุดละร้อยแพ็คร้อยแพ็คร้อยแพ็คเป็น ไหว
ไม่ได้เข้าใจนะต้องเอาไว้กองกลาง
เดือนเดียวเองเดือนเดียวเองน้องเดือนเดียวเองน้องแค่เดือนเดียวน้องเดือนเดียวเอง ทำยังไงคะที่อยู่อย่างนี้ ขาดเหลืออะไรไหม
เดือนเดียว เอาหมวกเอาหมวกเอาหมวกไปแจกลูกเอาหมวกไปแจกเลยแพทเอาหมวกไปแจก
ให้เขาเลยค่ะให้เลยก็ดี
เอาไปแจกกันลูกเอาไปแจกกันละมั้ง
บ้านละหนึ่งบ้านละหนึ่ง บ้านละหนึ่งก่อนค่ะ บ้านละหนึ่ง
โอ๊ยต้องช่วยพี่ไม่หมด
เข้าตรงนี้ได้ไหม โอ้ยหนุ่มกำลังล้างจานพอดีมีน้ำยา
แถวเราเดินออกเพราะว่าเมื่อกี้แจกไปแล้วไม่ต้องเอา เด็กๆไม่ต้องค่ะหนูไม่ได้รับถุงออกไป เด็กๆออกไป เฉพาะคนที่เป็นคุณแม่ อ่าเดี๋ยวกระมังเราไว้ในส่วนกลางค่ะ กระมังเดี๋ยวจัดสรรเองค่ะ
อ้าวเด็กๆออกไปเลยลูก
เด็กๆเด็กๆเอา
น้องกี่เดือนคะยาย น้องกี่เดือน
น้องกี่เดือนแล้วครับ สามเดือน
โอ้ยสามเดือนเอง
โอ้ยน่ารักด้วยนะ
มาจากไหนคะนี่ โชคนาสาม เป็นยังไงอยู่ตรงนี้ อะไรของกินของใช้อะไรพอไหม พออยู่เนาะ ลำบากหน่อยเนาะสู้ๆเนาะ